You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการพอดแคสต์ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล เพราะเป้าหมายของเราทุกคนคือการมีชีวิตที่ดี มาพัฒนาตัวเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกับรายการ Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ กับผมอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านเป็นเหมือนผมที่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์วันละหลาย ๆ ชั่วโมง แน่นอนสิ่งที่เกิดตามมาหลังจากนั้นก็คืออาการปวดหลังปวดคอ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ใช้วิธีในการเดี๋ยวก็ไปนวดเดี๋ยวก็หาย แต่คุณผู้ชมแน่ใจได้อย่างไรว่าอาการปวดหลังปวดคอนั้นน่ะเป็นแค่ออฟฟิศซินโดรมไม่ใช่โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าโรคที่ว่านี้มันเกิดจากอะไรวิธีป้องกันและรักษาอย่างไร วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์บุ๋มผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกายภาพบำบัดภัครตีชัยวัฒน์จากคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลครับสวัสดีครับอาจารย์บุ๋มครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เต้
อาจารย์บุ๋มครับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยชื่อมันฟังดูน่ากลัวมันคืออะไรครับ
ค่ะจริงๆแล้วมันเกิดมาชื่อตรงตามที่อาจารย์เต้พูดเลยก็คือว่าตัวของหมอนรองกระดูกเนี่ยเขาไปทับเส้นประสาทแต่ฟังดูทับแล้วมันดูน่ากลัวใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืมครับ
จริงๆแล้วคือแค่การไปแตะหรือการเบียดทำให้เส้นประสาทเนี่ยค่ะมีการทำงานที่ผิดไป
อืมครับ
คำถามต่อไปแล้วเส้นประสาททำอะไรเอ่ยก็เส้นประสาทจะช่วยในการดูแลตัวของภาวะการปวดหรือภาวะของการทำงานของกล้ามเนื้อค่ะเพราะฉะนั้น 2อย่างนี้ผิดเปลี่ยนไปแน่ท่านจะปวดมากท่านจะมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติไป
ครับ ครับพอฟังอาจารย์บุ๋มอธิบายเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เรียกว่าเป็นหมอนรองกระดูกอีกอันหนึ่งก็ต้องเป็นเส้นประสาททีนี้หมอนรองกระดูกที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
ใช่เลยคำถามนี้แบบว่าจะถูกถามบ่อยๆเพราะว่าคนไข้จะถามว่าหมอนนี่มันยังไงมัน
ครับ <laughs> ครับ
ลักษณะเหมือนหมอนที่เราหนุนไหมคือรูปแบบจริงๆแล้วตัวของหมอนรองกระดูกเนี่ยเขาจะอยู่ระหว่างค่ะ
อืม
ระหว่างกระดูกสันหลัง
อ๋อก็คือกระดูกเขาเป็นข้อข้อ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
หมอนรองกระดูกที่ว่านี้ก็คือคั่นอยู่ระหว่างข้อ
ขั้นระหว่างเลยค่ะแล้วก็รูปแบบที่เกิดขึ้นคือถ้าในแต่ละระดับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
มีปัญหาก็จะส่งผล ต่อภาวะที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่เขาไปเลี้ยง การเข้าไปเลี้ยงแปลว่าอะไรที่คอเลี้ยงแขนที่ส่วนของหลังเลี้ยงขานี่คือสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาตามมาค่ะ
อืม อ๋อก็คือในกระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันจะปกป้องตัวไขสันหลัง
ค่ะ
และไขสันหลังก็จะมีเส้นประสาทถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
แล้วมันก็จะมีหมอนรองกระดูกที่คั่นเจ้ากระดูกสันหลังนี่เป็นข้อๆ
อ๋อใช่
ถ้าหมอนรองกระดูกที่ มันอยู่ไม่ถูกที่แล้วไปแตะกับเส้นประสาทหรือไปทับกับเส้นประสาทนั่นแหละมันจะนำมาซึ่งอาการที่ว่านี้แหละ
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้ครับอาจารย์บุ๋ม หลายๆท่านฮะก็อาจจะเอ๊ะอาการที่เราเป็นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอาการโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่ามันเป็นออฟฟิศซินโดรมเรามาลองแยกชนิดอาการของมันออกจากกันซะก่อนได้ไหมครับเริ่มจากออฟฟิศซินโดรมก่อนอาการของมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ อย่างที่เราทราบว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมจริงมันเป็นกลุ่มอาการที่มีปัญหาของ
อืมครับ
กล้ามเนื้อพังผืดนะคะสืบเนื่องมาจากการทำงานที่เป็นการทำงานแบบไหนคือต้องเป็นการทำงานที่ค้างอยู่ในท่าใดท่าหนึ่ง นะคะเป็นเวลานานๆหรือทำซ้ำๆนะคะและพวกนี้จะมีการทำงานที่มันเหมือนกับการทำงานที่ผิดรูปแบบก็ทำให้กล้ามเนื้อกระดูกหรือเส้นประสาทในบริเวณนั้นเกิดภาวะของการปวดเจ็บอักเสบตามมาค่ะ
อ๋อ อืมครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอาการตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆอาจารย์คะอาจารย์จะเห็น character ของคนที่อยู่ในออฟฟิศซินโดรมก็คือเราจะนั่งเสียส่วนมาก
ใช่
ออกกำลังกายเป็นส่วนน้อยนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเรามีภาวะที่เราไปมีปัจจัยอะไรที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการเขาก็จะเป็นกลุ่มที่มีภาวะเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดหมอนรองกระดูกมันมีภาวะของการเคลื่อนเพราะเคลื่อนออกไปปั้งไม่มีอะไรดูแลเลยค่ะกล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยมีแรง
อืม
ความแข็งแรงของรอบๆข้อต่อก็ไม่ค่อยมีนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะมีการเลื่อนหรือไปกดทับเส้นประสาทได้ง่ายเพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อกันก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะคะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ทำให้เสี่ยงต่อทำให้เกิดอาการมากขึ้น
อือฮึ
ทีนี้พอเกิดภาวะของอาการที่ มีการทับของเส้นประสาทจะเกิดยังไง
อืม
มันต่างนะคะอาจารย์มันไม่ใช่ไม่แค่ปวดเมื่อยหรือมีอาการชาเล็กน้อยอ่ะมันจะมีอาการปวดแปรบเคลื่อนยากเคลื่อนลำบากขึ้นอยู่กับความรุนแรงด้วยนะคะอาจารย์
ครับ อือฮึครับ
และที่สำคัญก็คือว่า ถ้าอาจารย์อยู่ในท่าที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยอาจารย์จะเห็นว่าอาจารย์จะก้มหน้าค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการก้มหน้าของเยอะเนี่ยบริเวณของกระดูกคอที่ทำให้หมอนรองกระดูกมันเคลื่อนมันก็จะมีอยู่ระดับของตัวที่5กับตัวที่6อาจารย์เห็นไหมคะว่ามันจะก้มเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาการจะชามักจะเกิดนิ้วโป้งกับนิ้วชี้
ใช่ <chuckles> ใช่ อืม
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้มันอยู่6นะคะแล้วก็ส่วนของบ่าเป็น 5นะคะอาจารย์
อือฮึ ครับ ตัวเลขที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยหมายถึงอะไรครับตัวที่5ตัวที่6ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
มันเป็นตัวลำดับเหมือนที่ตัวของระดับคอจะมี1 2 3 4 5 6 7มีอยู่7 ตัวเพราะฉะนั้นตัวของหมอนรองกระดูกที่เคลื่อนมาในลำดับตัวที่5กับตัวที่6เนี่ยระหว่างตัวที่5กับตัวที่6เนี่ยเขาก็จะทำให้มีอาการนะคะที่ทำให้เกิดอาการชาบริเวณนี้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือในส่วนของออฟฟิศซินโดรมก็อาจจะเกิดได้ถ้าเกิดท่านั้นก้มนานๆเยอะๆ
อ๋อครับ อืม อ๋อ โอ้ อย่างนี้ถ้ามีอาการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ แต่มันไม่มีอาการชาหรือว่าปวดแปลบอย่างนี้พอจะบอกได้ไหมครับว่าอ๋อนี่มันคงจะเป็นออฟฟิศซินโดรมแหละมันคงจะไม่น่าจะใช่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้ว
ค่ะ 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 จริงๆแล้วอาการร้าวบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากตัวกล้ามเนื้อนะคะอาจารย์
โอ้
มันจะมีโรคอยู่โรคหนึ่งที่เราเรียกว่า myofascial pain
โอ้
myofascial pain ก็คือสมมุติว่าเราไปกดตรงกล้ามเนื้อนั้น โอ้ มันปวดร้าวได้
อืม
ทีนี้ถ้าการตรวจนะคะ เราจะตรวจเลยว่าอันนี้มันเกิดมาจากตัวกล้ามเนื้อทำให้ปวดร้าวอันนี้เกิดมาจากเส้นประสาทเกิดการปวดร้าว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นน่าจะดีที่สุดเลย
ครับ
คือเราน่าจะต้องแยกว่าตรงนี้เป็นจากตัวของกล้ามเนื้อหรือเกิดจากเส้นประสาท
อือฮึ
แต่แน่ๆ เหมือนที่อาจารย์เต้บอกเลยค่ะ
ครับ
เส้นประสาทมันจะแปรบ
อือฮึ
มันจะมีอาการปวดแปรบ
ครับ
แล้วมีอาการปวดค่อนข้างรุนแรง
ครับ อือฮึ
นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีเวลาชัดเจน คือแปลว่า
ยังไงครับเวลาชัดเจน
อาจารย์เกิด จากภาวะที่อาจารย์ไปทำอะไรมา แล้วทำให้เกิดอาการตรงนั้นหมอนรองกระดูกมันเกิดภาวะการเคลื่อน เช่น ก้มหยิบของ แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอาการแป๊บแล้วมีอาการตามมา
อืม
แล้วอาการนี้ยังคงอยู่
อือฮึ
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรม ก็จะเป็นหายๆค่ะอาจารย์คะอาการค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ๋อ
ยังตื้อๆอยู่ ปวดแป๊บอาจจะเกิดไม่เกิด เกิดบ้าง เอาหายอีก
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับนอกจากอาการปวดแปล๊บปวดร้าวแล้วมันมีอาการอื่นๆอีกไหมอะครับ
มีค่ะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าเป็นของตัวของเส้นประสาทเนี่ยมันจะเกิดภาวะการอ่อนแรงได้
อืม
เพราะว่าเนื่องจากหมอนรองกระดูกเขาไปทับเส้นประสาทแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดการทำงานของกล้ามเนื้อที่มันทันทีทันใดที่มีเกิดการภาวะอ่อนแรงลงไปชัดเจน
อือฮึ
นะคะ พวกนี้ก็จะยกแขนไม่ขึ้นซะงั้น
ครับ อือฮึ
นะคะ ก้าวขาไม่ออกซะงั้น อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันจะค่อนข้างจะเร็วแล้วก็จะดูรุนแรงนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ว่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเส้นประสาทไหนที่เราได้รับผลกระทบถูกไหมครับเพราะว่าเส้นประสาทแต่ละเส้นมันก็ไปควบคุมกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ในตำแหน่งต่างๆของร่างกายที่แตกต่างกันไป
ค่ะ ต่างกัน ค่ะ
มีทั้งปวดร้าวมีทั้งอ่อนแรงถ้ามันไปถึงขั้นสุดเนี่ยมันไปถึงขนาดไหนอะครับ
มันก็จะทำให้เราทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันที่จำเป็นไม่ได้
อืม
สมมุติว่า เรามีอาการของหมอนรองกระดูกไปทับเส้นประสาท มันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะยกแขนได้ การรับประทานอาหารเราไม่ได้
อือฮึ
เขียนหนังสือเราลำบาก
อือฮึ
โอ้โห ตรงนี้เป็นเพราะภาวะลำบาก
อืม
ถ้าเกิดเรื่องของที่หลังค่ะอาจารย์ ทำให้เขาก้าวขาหรือเดินขึ้นไม่ได้ อันนี้เขาก็ลำบาก พลิกตัว บางคนพลิกตัวยังลำบากเลยค่ะอาจารย์
อืมฟังดูก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมครับพฤติกรรมอะไรบ้างที่มันจะนำไปสู่ความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยครับครับ
การที่เรานั่งอยู่นานๆนะคะ ตลอดเวลาไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย ตรงนี้จะเป็นปัจจัยเลยค่ะ ที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราก็ไม่มีแรงนะคะ เป็นผลที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอะไรน้อย การออกกำลังกายของกล้ามเนื้อมัดเล็กๆลึกๆที่ช่วยดูแล
อืม
ตัวของข้อไขสันหลังของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยแข็งแรงตรงนี้ก็น่าสนใจ
อือฮึ
อันที่สองก็คือท่าทางในการยกของค่ะอาจารย์ ก็คือการยกของหนักค่ะ เนื่องจากการยกของหนักมันจะมีผลกับกระดูกสันหลังโดยเฉพาะ
อือฮึ
นะคะ เมื่อเรายกของหนักกระดูกสันหลังก็จะมีการทำงานด้วยการออกแรงกด
อา
โอ้โห อันนี้น่าสำคัญเลย
ครับ
อันต่อไปอย่าว่าแต่การยกของหนักเลยค่ะ การที่เราใส่รองเท้าส้นสูง มันก็จะทำให้กระดูกสันหลังมีการเคลื่อนที่มีการแอ่นมากเกินไป
อ๋อครับ
เป็นปัจจัยอีกอันนึงค่ะ
อืม
นอกจากนั้นค่ะ กลุ่มคนที่สูบบุหรี่จัดๆโอ
อาเกี่ยวด้วยเหรอค้รับ
เกี่ยวค่ะ เพราะว่าการที่เราสูบบุหรี่มากจนเกินไป มันก็มีผลต่อการเสื่อมของหมอนรองกระดูกได้เช่นเดียวกัน
อ๋อครับ
นะคะ ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ เวลาเรานั่งทำงานในออฟฟิศ เกิดเรามีภาวะเขาเรียกว่าความเครียดมาก กล้ามเนื้อที่เกิดภาวะความเครียดร่วมไปกับเราได้ด้วยนะคะอาจารย์
<chuckles> อือฮึ
กล้ามเนื้อมันก็เครียดไปกับเรา มันก็ไม่ยืดหยุ่นค่ะ แล้วยังคงค้างอยู่ในท่านั้นนานๆ โอ้โห
อือฮึ
พวกนี้ค่ะเป็นบ่อกเกิดของภาวะของการที่การทำงานของร่างกายที่มันไม่สมดุล
อือฮึ
นะคะ เมื่อมันไม่สมดุลอย่างนี้ น้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นอีก โอ้โหอาจารย์
<chuckles>
ทุกอย่างถาโถมนะคะ น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นอีกค่ะพอถ้าน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เรื่องของโครงสร้างหลังเราก็จะแอ่น อาจารย์นึกออกไหมคะ
อ๋อ
เรื่องของการทำงานของร่างกายเราก็จะแอ่น
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ตัวของหมอนรองกระดูกก็จะมีผลที่จะทำให้เกิดภาวะของการที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้
อือฮึ ครับถ้าอย่างงั้นวิธีป้องกันล่ะครับเราจะป้องกันยังไงดีที่จะไม่ให้เกิดโรคที่ว่านี้
ค่ะ ค่ะ โอเคเลยค่ะ งั้นเรามาปรับพฤติกรรมแน่นอนนะคะวิธีง่ายๆที่ทุกคนทำได้ก็คือมาปรับพฤติกรรมของเรา
อาครับ
เวลาอาจารย์ดูแลตัวเอง อาจารย์ก็สามารถที่จะต้องเคลื่อนไหวทุก 30-50 นาทีนะ 30-50 นาที
อือฮึ ครับ
อาจารย์ก็เคลื่อนไหว อย่านั่งอยู่ท่าใดนิ่งๆนานๆ
อืม
อันที่สองก็คือว่าเวลาอาจารย์ยกของหนัก เวลาอาจารย์ยก อาจารย์เอามาใกล้ตัวนะคะ มากที่สุดเพื่อที่จะลดแรงการทำงานของกล้ามเนื้อให้มากที่สุด
ครับ อือฮึครับ
ตัวของขานะคะ ก็กว้างพอนะคะ ที่จะไม่รู้สึกมั่นคงนะคะ
อา ครับ
อาจารย์หลังต้องตรง
หลังต้องตรงนั่นคือ keyword เลยเนาะ
ค่ะ หลังตรงแล้วเวลาอาจารย์ยก อาจารย์ต้องยกให้เขาเรียกพอแรงตัวเอง พอกับแรงตัวเอง
ครับ
ยก แล้วถ้ายังไหวก็แสดงว่าได้ ถ้าไม่ได้อาจารย์ต้องใช้เครื่องทุ่นแรง แล้วก็มีคนมาช่วยละ
อื
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ
ม
และคนส่วนมากนะคะอาจารย์เวลาหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะ ท่าที่มักจะเกิดเยอะที่สุดคือก้ม แล้วก็หมุนตัว
อ๋อ
นะคะ เพราะว่ามันจะมีช่องให้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมีการเคลื่อนออกมาง่าย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยก็คือบางท่านบอกว่าอาจารย์ไม่ได้ยกของหนักเลย หยิบแค่หนังสือเล่มเล็กๆที่พื้น ยืนตัวตรงๆก้มไป หมุนแล้วก็หยิบหมอนรองกระดูกเคลื่อนเลยเป็นไปได้
<chuckles> อา
ถ้าท่านสะสมความไม่ได้ออกกำลังกายส่วนของกระดูกสันหลังมาเป็นเวลานานนะคะ แล้วก็ทำซ้ำๆท่านนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ
อืมครับ ครับ
อันต่อไปที่จะป้องกันได้อีกก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่ค่ะ
อือฮึ
อย่างที่เรียนอาจารย์ก็คือการสูบบุหรี่เนี่ยมันจะทำให้ตัวของหมอนรองกระดูกเสื่อมเร็วกว่า มันมีการศึกษาแล้วว่าเสื่อมเร็วกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่นะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นตัวของหมอนรองกระดูกเนี่ยอยากให้อาจารย์มองว่าตัวหมอนรองกระดูกมันจะคล้ายกับลูกโป่งหนาๆนะอาจารย์
อือฮึ
แล้วข้างในมันเหมือนเป็นตัวน้ำมีน้ำอยู่ข้างใน
อือฮึ
ลูกโป่งเนี้ยมันก็คือตัวที่สร้างความยืดหยุ่น
อือฮึ
เมื่อไหร่อาจารย์สูบบุหรี่ ลูกโป่งนี้มันจะเปลี่ยนความยืดหยุ่นเนี้ยให้มันแข็งขึ้น
มันแข็งอือฮึ
พอมันแข็งขึ้นอาจารย์ไปมีการเคลื่อนไหวที่เร็วหรือแรงหรือไปทำอะไรที่ผิดรูปมันก็จะมีการฉีกขาดได้ง่าย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์ลดภาวะของการสูบบุหรี่ช่วยได้ ภาวะของการที่มีความเครียดเรามีการผ่อนคลายนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อไม่เครียดตามนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้
อือฮึ อาจารย์บุ๋มครับการออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมครับในการที่จะลดความเสี่ยงในการมีอาการโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยครับ
ค่ะช่วยได้ค่ะอาจารย์คือถ้าเราดูแล้วว่า ภาวะของกระดูกนะคะสันหลังของเราเนี่ยได้รับการออกกำลังกายแบบที่เราเรียกว่าเพิ่มความมั่นคง
อือฮึอือฮึ
นะคะ กระดูกสันหลังพวกนี้นะคะกล้ามเนื้อที่สำคัญคือกล้ามเนื้อมัดเล็กๆอาจารย์ค่ะแต่ลึกๆที่เขาอยู่ติดกับตัวของ
อือฮึ
กระดูกสันหลังของเราตรงนี้ค่ะเขาจะช่วยดามแล้วก็ช่วยยัน
อือฮึ อ๋อ
ให้ภาวะของหมอนรองกระดูกอะไรเนี่ยมันมีภาวะของการเคลื่อนได้ยากขึ้น
อ๋อมันอยู่กับที่ของมัน
นะคะ ใช่ค่ะอาจารย์เพราะเขาจะเกาะอยู่ระหว่างตัวของกระดูกสันหลังแต่ละข้อแต่ละข้อ
อ๋อ อืม อืม ครับ
ตัวนี้ค่ะเราก็จะมีวิธีของการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่มุ่งเน้นตัวของการเพิ่มความมั่นคงจะดีมากแต่ถ้าอาจารย์ไปมุ่งเน้นในส่วนอื่นมันก็ช่วยส่วนอื่น
อือฮึ
นะคะเช่นการยืดหรือการสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆอาจารย์ก็ช่วยส่วนอื่นแต่มันไม่ได้ช่วยสร้างความมั่นคงตรงนี้เพราะฉะนั้น
อืมเข้าใจแล้ว
คนที่มีกล้ามเนื้อเป็นมัดซิกแพคก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีปัจจัยเสี่ยงของการหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะอาจารย์
อือฮึ มีวิธีง่ายๆในการที่จะออกกำลังกายเจ้ากล้ามเนื้อเหล่านี้ไหมครับ
มีค่ะอาจารย์ก็จริงๆแล้วก็จะบางท่านก็อาจจะเคยคุ้นอยู่บ้างแล้วอย่างเช่นลักษณะของการที่ท่านเคยนั่งอยู่บนลูกบอลเขาอาจจะมีคนให้ท่านออกกำลังกายนั่งบนลูกบอลนิ่งๆ
อ๋อ
ควบคุมอาจารย์ต้องควบคุมหลังให้อยู่ในแนวตรงให้ได้นะคะ
อ๋อนึกภาพออกเลยเป็นลูกบอลก้อนใหญ่ๆอันใหญ่ๆแล้วก็ต้องไปนั่งอยู่ใช่ไหมครับเพื่อ
ค่ะอาจารย์ พยุงหลังให้ตรงให้ได้
แล้วอย่าล้มลงไป
ค่ะนี่ก็จะเป็นการที่อาจารย์จะใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กๆเหล่านี้นะคะที่จะการช่วยพยุงให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันมีอยู่ในแนวตรงมันก็จะเป็นการทำงานของเขาหรืออาจารย์จะใช้รูปแบบของการที่นอนคว่ำอยู่บนสระเราอยู่ในท่าที่นิ่งๆนี่ก็จะมีผลนะคะในการที่อยู่ในช่วงของการที่ว่ายน้ำและการลอยตัว
อา อือฮึ อ๋อลอยตัว
ค่ะ หรือแม้แต่ถ้าอาจารย์เคยคุ้นอีกนิดนึงก็คือการทำท่า plank
อืม
ท่าพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่จะมีผลทำให้ตัวของความมั่นคงของกระดูกสันหลังเนี่ยเขาดีค่ะ
อืมท่าทางการออกกำลังกายเหล่านี้ครับอาจารย์บุ๋มต้องทำกันบ่อยกันถี่ขนาดไหนครับ
จริงๆแล้วอาจารย์สามารถที่จะทำได้บ่อยครั้งเท่าที่อาจารย์ต้องการเลย แต่รูปแบบของการที่จะทำให้เกิดขึ้นนะคะ 1 อาจารย์ระหว่างทำอาจารย์จะต้องไม่กลั้นหายใจ เพราะพวกนี้
อา <chuckles>
มันเป็นการทำงานที่มันต้องใช้เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้เยอะ งั้นบางคนจะเกร็งไปหน่อยนะคะ อาจารย์ 1 คือไม่กลั้นหายใจ ไม่กลั้นแปลว่าอะไร
อืม
อาจารย์อาจจะมีการพูดหรือการนับก็จะช่วยอาจารย์ได้นะคะ
อืม
อันที่2ก็คือว่าถ้าอาจารย์คงค้าง อาจารย์คงค้างได้ถึง 15-30 วินาทีแล้วก็ rest 15-30 วินาทีแล้วก็พัก อย่างนี้ได้ค่ะอาจารย์
อืม
ถ้าอาจารย์เก่งกว่านั้น อาจารย์ทำมากกว่านั้นได้ ไม่ได้เป็นไร แต่อาจารย์ต้องมอนิเตอร์ตัวเอง หรือว่าดูตัวเองว่าระหว่างทำไม่ล้า และไม่ปวดนะคะอาจารย์
อืม ดูเหมือนว่าคีย์หลักสำคัญก็คือวิธีในการจัดระเบียบท่าทางร่างกายของตัวเองไม่ว่าจะเป็นตอนนั่งไม่ว่าจะเป็นตอนเดินตอนยืนหรือตอนยกของ
ค่ะอาจารย์
ถ้าเราแน่ใจว่าหลังของเราตรง
ค่ะ
โอกาสในการที่จะมีการขยับเขยื้อนของหมอนรองกระดูกแล้วไปทับเส้นประสาทก็จะลดน้อยลงวิธีการนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะทำยังไงดีครับนั่งอยู่30นาที50นาทีเนี่ยควรจะนั่งยังไงครับ
ค่ะ เวลานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย อันดับแรกเนี่ย มันจะมีอยู่2ส่วนที่ต้องทำงานร่วมกัน ก็คือตัวเราเองกับตัวคอมพิวเตอร์ค่ะอาจารย์
อืม
อาจารย์จะต้องจัดของตัวของระดับคอมพิวเตอร์ของอาจารย์ ให้อยู่ในระดับที่อาจารย์สามารถมองนะคะ
อืม
มองแล้วเห็นหน้าจอได้เต็ม
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์ต้องก้ม อาจารย์ต้องคิดอยู่เสมอเลยว่าอาจารย์กำลังทำงาน หรือออกแรงกดของตัวหมอนรองกระดูกเยอะขึ้นนะคะอาจารย์
อืม อืม
ภาพที่2ก็คือว่ามือของอาจารย์เองนะคะ อาจารย์ลองคิดดูว่าถ้ามือของอาจารย์วางในจุดที่สบาย อาจารย์มีตัว support อาจารย์วางนี้ อาจารย์รู้สึกว่าเออนะดีจังเลยตัวของหลังตัวของไหล่เรากล้ามเนื้อตัวอื่นไม่ทำงานเยอะ
อืม
แต่ถ้าเราต้องนั่งแล้วอยู่อย่างนี้
ครับ คืออย่างงี้เมื่อไร <chuckles>
กล้ามเนื้อเราทำงานต่าง กล้ามเนื้อหน้าท้องอาจารย์ก็ทำงานนะ
อา
ถ้าอาจารย์นั่งแล้วชูมืออย่างนี้ตลอดหลังก็ทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นรูปแบบที่เกิดขึ้นคือถ้าอาจารย์ได้ผ่อนคลายตรงนี้ก็จะช่วยได้ อันต่อไปค่ะ หน้าจออาจารย์ต้องอยู่ข้างหน้าไม่เอียงนะคะ เมื่อไหร่ที่อาจารย์ทั้งก้มและทั้งเอียง
อ๋อ
เหมือนที่เราคุยกัน
โอ้โฮ
เห็นไหมคะ ก้มเอียง ก้มเอียง เคลื่อนไปเคลื่อนมายกของไปมา ตรงนี้ก็มีผล เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยค่ะอาจารย์ปรับสิ่งแวดล้อมกับเราให้เข้ากัน แล้วก็ลดท่าที่เราได้คุยกัน ตรงนี้ก็จะช่วยอาจารย์ได้
แล้วในทางกายภาพบำบัดครับวิธีในการที่จะรักษาโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมันมีวิธีการอะไรอย่างไรบ้างอะครับ
อันดับแรกเราก็ซักประวัติก่อนว่าที่มาที่ไปเนี่ยท่าเหล่านั้นมันมีผลจริงหรือเปล่า แล้วก็ตรวจร่างกายว่าเป็นไปตามเส้นประสาทลำดับไหน
อืม ครับ
แล้วก็ ถ้ามีตัวเอ็กซเรย์เนี่ยเราก็จะดูผลเอ็กซเรย์ควบคู่กันไปเลยค่ะว่าตอนนี้อยู่ในระดับใดนะคะ
อือฮึ อือฮึครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อตรวจร่างกายแล้วเราประเมินเรียบร้อยเราก็จะใช้วิธีการรักษาวิธีการรักษา ก็แล้วแต่ ว่าแต่ละจุดมีตั้งแต่เราต้องให้คนไข้พัก การพักเป็นวิธีการรักษาแบบหนึ่งนะคะอาจารย์
อืม <chuckles> ครับ
การพักในการพักเนี่ยส่วนมากท่าที่เราอยากจะให้คนไข้นอนก็จะเป็นท่านอนคว่ำเพราะคนไข้จะนอนท่าอื่นแล้วจะปวดอันที่สองก็คือเรื่องของการใช้เขาเรียกว่าการดึงกระดูกสันหลัง
ครับ
ตรงการดึงกระดูกสันหลังเนี่ยต้องทำด้วยนักกายภาพบำบัดแล้วก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันมีการหลุดไปส่วนไหน อย่างที่เส้นประสาทออกมาจะหลุดบนต่อเส้นประสาทหรือหลุดล่างต่อเส้นประสาท
อืม
ถ้าหลุดอย่างไหนการดึงอาจจะมีผลดีหรือไม่มีผลดีตรงนี้นักกายภาพบำบัดจะช่วยตัดสินใจให้นะคะไม่ได้แปลว่าดึงแล้วจะดีทุกคนนะคะ
อืม ครับ พออาจารย์ปุ๋มพูดถึงการดึงกระดูกสันหลังนี่ผมกำลังนึกภาพนะว่าจะต้องรัดคอไว้แล้วก็รัดเท้าเอาไว้อย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
จริงๆคำ
ภาพในหัวผมมันดูน่ากลัวมากเลย
mechanic คล้ายๆแต่รูปแบบที่เกิดขึ้นมันดูไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะคะเราต้องประเมินก่อนว่าระดับไหน
ครับ อ
ที่เขาเกิดปัญหาหลังจากนั้นเราจะจัดท่าทางให้ระดับนั้นได้ถูกดึงได้มากที่สุดการดึงมันจะเพิ่มพื้นที่ที่จะทำให้ภาวะของหมอนรองกระดูกนี่มันมีภาวะของการเคลื่อนเข้าไปได้นะคะ
ืม อ๋อครับ
ทีนี้ตรงนี้อาจจะต้องได้รับการประเมินก่อนว่าการดึงมันช่วยได้ไหมสุดท้ายสุดที่อยากจะ เล่าให้อาจารย์ได้ฟังก็คือว่าการออกกำลังกายในคนที่มีปัญหาของหมอนรองกระดูกเคลื่อนแล้วเนี่ยไม่ใช่จะออกกำลังกายด้วยท่าทั่วไปก็ได้บางคนแบบอ๋อไป
<chuckles>
search Google ใดก็ทำได้ มันอาจจะได้แต่มันไม่ได้ทุกท่าค่ะอาจารย์เพราะว่าจริงๆเราอาจจะมีท่าเทคนิคพิเศษนะคะที่ทุกคนในวงการรู้จักเขาเรียกว่า
อืมฮึ
McKenzie Exercise
McKinsey
แต่ทั้งนี้ก็ต้องตรวจว่าท่านนี้ควรจะได้รับอย่างไรนะคะเขาก็มี step ของเขาตั้งแต่นอนคว่ำเราก็มีอาการค่อยๆดีขึ้นก็จะค่อยๆพยุงตัวขึ้นโดยใช้ตัวของแขนท่อนล่างเป็นตัวรองรับ
อืม อืม
แล้วก็ใช้เวลาคนไข้จะรู้สึกว่าอาการเบาลง นะคะ
อืม
ถ้าอาการรู้สึกว่ามากขึ้นก็เราก็จะมีการปรับให้กลับไปสู่ภาวะของระยะที่1ก็คือนอนราบไปก่อนอย่างนี้นะคะ
อืม
หลังจากนั้นก็ใช้มือดันค่ะระยะที่3นะคะเขาก็จะมีระยะเป็นระยะระยะไปนะคะ
อืม
ก็มีทั้ง7ท่านะคะจะเห็นว่ามีทั้งยืนแอ่นนะคะแล้วก็นั่งแล้วก็ลักษณะเอาเข่าคุกเข่านะคะแล้วก็ยกแขนนะคะแล้วก็ยกมือขึ้นหรือนอนคว่ำเหมือนท่าซูเปอร์แมนค่ะอาจารย์แล้วก็ยกขึ้นรวมทั้งนอนหงายแล้วก็ยกสะโพกขึ้นพวกนี้จะเป็นท่าที่นักกายภาพบำบัดจะเลือกว่าขณะนี้ตัวของ
อืม อืม
ผู้ป่วยเองเหมาะที่จะได้รับการดูแลแบบไหนนะคะ
อื ม
นอกจากนี้บางครั้งก็จะมีการแทรกนะคะแทรกบางส่วนเฉพาะคนเพราะว่าคนที่หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทเนี่ยบางคนกระดูกสันหลังคดด้วยค่ะอาจารย์เขาไม่ได้
อืม ครับ
กระดูกสันหลังตรงอีกอันนี้ก็ต้องดูแลพิเศษ
อาจารย์บุ๋มครับในช่วงท้ายนะครับผมอยากจะชวนให้อาจารย์บุ๋มได้คุยกับคุณผู้ฟังของเราซึ่ง น่าจะเป็นมนุษย์ออฟฟิศในเรื่องของอาการปวด อาการชา อาการปวดร้าวต่างๆ ว่าควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เมื่อมีอาการเหล่านี้ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรานี่รวมทั้งอาจารย์เต้และอาจารย์บุ๋มก็เป็นหนึ่งในมนุษย์ออฟฟิศเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่า ความรู้ทุกอย่างที่คุยกันภาพรวมก็คืออยากให้ทุกท่านนะคะ ปรับก่อนเป็น ป้องกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเองค่ะนะคะ 3 ป.ค่ะนะคะ ให้ดูแลตัวเองตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดเลยค่ะ ปลอดจากการที่จะเป็นหมอนรองกระดูกนะคะ ทับเส้นประสาทค่ะ
ในวันนี้ผมได้ทริคได้ทิปส์หลาย ๆ อย่างจากอาจารย์บุ๋มครับ ในโอกาสหน้าคงจะได้ชวนอาจารย์บุ๋มมาพูดคุยกับเราอีกนะครับ วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์บุ๋มผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกายภาพบำบัดภัครตีชัยวัฒน์อาจารย์ประจำคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ไว้มาคุยกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์เต้
คุณผู้ชมครับ รายการ Well-Being สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่อีกครั้งทาง Mahidol Channel Podcast ในทุกแพลตฟอร์มครับ เราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ รักษาสุขภาพ สวัสดีครับ พบกับ Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกา ที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Joox ดำเนินรายการโดยอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้